อื่นมาดูกับเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคขวากหนาม ปิดทางของดวงของคุณมันคือเรื่องอะไร ภาระอันหนักอึ้งที่ควรแบกรับมันไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่คุณกำลังแบกภาระในตอนนี้ จริงๆแล้ว คุณก็เป็นคนที่เก่ง สามารถที่จะดูแล สามารถที่จะทำมันกับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังแบกรับภาระนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือเรื่องการดูแลความรับผิดชอบใดๆ หรือสภาวะของการเงินที่อาจจะต้องมีในแง่ของการใช้จ่ายหลายๆทาง แต่คุณก็สามารถที่จะแฮนเดิลมันได้ คุณสามารถที่จะแบกรับกับเรื่องนี้ได้ด้วยความเต็มใจ แต่ ถ้าหากคุณแบ่งเบาภาระลงบ้าง มันก็คงจะดี อะไรที่มันหนัก ก็สามารถที่จะวางมันลงได้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณ ไม่ต้องเกิดภาวะของความกังวลใจ ภาวะของการที่อะไรอะไรก็เป็นฉัน และการแก้ไขสถานการณ์นี้ จะเป็นอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของคุณเบาสบายขึ้น 4 ดาบ คุณควรจะถอยห่างกับเรื่องที่คุณแบกรับภาระนั้นไว้บ้างก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบกับการที่ทำอะไรหลายๆอย่าง ในเวลาเดียวกัน หรือชอบรับภาระต่างๆ เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันต้องการถูกกระตุ้น ชีวิตของคุณต้องการที่จะพัฒนา แต่แม่หมอกำลังบอกว่า หากคุณถอยห่างออกจาก สิ่งที่คุณกำลังรับภาระนั้นออกไปได้ คุณแค่เปลี่ยนเส้นทางใหม่ หรืออาจจะทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตที่เติมเต็มความสุขคุณได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชีวิตที่จะต้องแบกรับภาระหน้าที่อะไรที่มันต้องรับผิดชอบ คุณสามารถที่จะแบกรับหน้าที่ในความสุขของคุณที่คุณอยากจะเป็นอะไรก็ได้ ขอให้ในการแก้ไขสถานการณ์ครั้งนี้มันจะทำให้คุณได้มีทั้งความสุขความเบาสบายและสิ่งที่คุณอยากจะทำ และไพ่ใบสุดท้ายก็คือ2ถ้วย ถึงเวลาที่คุณจะจับมือกับใครบางคน ที่เขาเคยอยากให้คุณมีเวลา ได้สานความสัมพันธ์แห่งความสุข ได้มีรอยยิ้มแบ่งปันร่วมกัน บางครั้งชีวิตก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง นำพาให้ มีความก้าวหน้าเติบโตไปได้ในทุกๆขณะ แต่หากคุณปล่อยวางและสามารถทำให้ชีวิตปลอดโปร่งโล่งสบาย อยากทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการเป็นก็ได้ พักกายพักจิต เพื่อที่จะชาร์จพลังในการที่จะมีเวลาให้กับคนรัก เวลาให้กับคนที่อยู่เคียงข้างคุณ ได้เติมเต็มพลังจิตใจร่วมกันไป มันจะทำให้ชีวิตของคุณจะไม่ต้องดิ้นรน หรือต้องทำภารกิจอะไรหลายๆอย่าง แต่คุณสามารถที่จะนำภารกิจแห่งรักของคุณเข้าไว้ด้วยกัน และวางภารกิจหนักๆ บางอย่างที่อาจจะยังไม่จำเป็นตอนนี้ ไปทำในวันอื่น หรือเวลาอื่นก็ได้ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณได้รับความสุขไปในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ จากใจแม่หมอโจลี่